ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยยังไม่ได้วางแผนที่จะกำจัดพวกเขา ไทคังเหยียนบาดเจ็บจนตายไปแล้วเพราะเขาดูถูกชางไห่หมิงเยี่ยและไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้ ติงหายหยางถูกตบถึงขั้นบาดเจ็บปางตายอยู่แล้วก่อนหน้านี้ ชิงสุยบยักหน้า เจ้าไม่ต้องตายแต่ข้ามีเงื่อนไขโปรดบอกข้ามาเถอะ ข้าจะฟังท่าน ติงหายหยางประหลาดใจเป็นอย่างมาก เขารู้สึกราวกับว่าเขาได้รับการเกิดใหม่ ข้าไม่ต้องการที่จะได้ยินข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับตัวของเจ้าอีก เจ้าน่าจะสามารถกลายเป็นคนที่ดีได้ ชิงสุยกล่าวขณะยิ้มแน่นอน ข้าไม่กล้าที่จะทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว ติงหายหยางรีบกล่าวการมีชีวิตอยู่รอดเป็นจุดเริ่มต้นสู่ความสุข ถ้าหากไร้ซึ่งชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างที่มีก็ไม่มีความหมายอะไร ชายชรากังวลใจขณะที่เขาเฝ้ามองอยู่ข้างๆพวกเขารู้ว่าสำหรับผู้ที่แข็งแกร่งนั้นชีวิตของผู้ที่อยู่ต่ำกว่ามันช่างไร้ค่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้อาจถือได้ว่าเพียงพอแล้วสำหรับอีกฝ่ายหนึ่งที่จะทำลายล้างตระกูลไทและตระกูลติงทั้งหมด ส่วนอีกฝ่ายก็จำต้องอดทนเอาไว้ เจ้าจงไปนำภาพเขียนอักษรและจิตรกรรมภาพเขียนที่เคยกล่าวอ้างไว้มาได้แล้วตอนนี้ ถ้าเจ้าไม่สามารถทำให้ข้าพอใจได้ เจ้าก็คงต้องตาย น้ำเสียงอันสุภาพของชิงสุยฟังดูราวกับเสียงแห่งมัจจุราชสำหรับติงหายหยาง ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ทันที ติงหายหยางคำนับและกล่าวอย่างรวดเร็วก่อนที่เขาจะพุ่งขึ้นบันไดไปรวดเร็วปานสายฟ้าฟาด ท่านผู้อาวุโส ไทคังเหยียนตายแล้วโปรดส่งข่าวนี้ไปบอกท่านเจ้าเมือง ข้าเกรงว่าข้าคงจะไม่สามารถระงับการแก้แค้นในครั้งนี้ได้ ชิงสุยหันกลับไปและบอกแก่ชายชรา โปรดมั่นใจได้ ชายชราผู้นี้รู้ดีว่าจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไร จะไม่มีใครไปรบกวนท่านในเมืองวายุนภา ชายชราคนนั้นบอกได้ว่าชิงสุยเป็นคนที่ไม่ชอบมีปัญหา ไม่ใช่ว่าเขากลัวปัญหา แต่เหมือนว่าเขาไม่มีเวลามามัวจัดการกับเรื่องเล็กๆน้อยๆทั้งหมดเหล่านี้ ชิงสุยพอใจกับการตอบสนองของชายชรา เขาเห็นว่ามีคนจำนวนมากอยู่ในบริเวณโดยรอบแต่ไม่มีคนนอกคนอื่นเลย พวกเขาต่างก็เป็นคนของทางร้าน ส่วนคนอื่นๆนั้นได้หนีไปนานแล้ว บางครั้งการเป็นผู้ชมก็ต้องจ่ายด้วยราคาที่สูง แม้ว่าจะมีใครก็ตามที่ต้องการเฝ้าดูอยู่ต่อ แต่พวกเขาก็จะถูกขอให้ออกไปไม่ช้าก็เร็ว ท่าน พวกเราขึ้นไปนั่งรอที่ชั้นบนกันเถอะยังคงมีสินค้าบางอย่างที่ข้าได้เก็บรวบรวมเอาไว้ในร้านที่ต่ำต้อยของข้าอีกข้าจะนำพวกมันมาให้ท่านชมหากท่านสนใจชิ้นไหนท่านก็สามารถเอาไปเป็นของที่ระลึกได้ นี่เป็นโอกาสอันดีไม่มีทางที่ชายชราจะพลาดโอกาสที่จะได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ฝึกตนที่น่าเกรงขามเช่นนี้ ถ้าอีกฝ่ายยินดีตระกูลติงก็จะได้รับผลประโยชน์ไปตลอดช่วงชีวิตโดยไม่ต้องทำอะไร เอาเถอะ ถ้าข้าสนใจในสิ่งใดข้าจะเสนอราคาที่น่าพอใจให้กับท่าน ชิงสุยยิ้มและพูดเขาหันศีรษะไปมองเหล่าหญิงสาว ชิงสุย พวกเราจะกลับไปก่อนและเจ้าค่อยกลับไปภายหลัง ช่างไห่หมิงเยี่ยยิ้มให้ชิงสุย เช่นนั้นก็ดี เขาเดินเข้าไปกอดและหอมลูกสาวตัวน้อยหลังจากที่พูดเสร็จจากนั้นเขาก็มองดูพวกเธอเดินลงบันไดไป เป็นครั้งแรกที่ร้านวัตถุโบราณและจิตรกรรมภาพเขียนแห่งเมืองวายุนพาได้ปิดประตูลง ชิงสุยรู้สึกว่าไม่น่าแปลกใจที่เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น หากรู้ถึงความน่ากลัวของเขาผู้คนในเมืองวายุนพาก็คงจะไม่คิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ นอกจากนั้นเขาเองก็ยังเยาว์วัยอยู่ ด้านบนที่พวกเขาขึ้นไปเป็นพื้นที่เล็กๆบนชั้นที่ห้าไม่ได้เปิดให้บุคคลธรรมดาขึ้นไป ชิงสุยและชายชราเดินขึ้นไปบนชั้นที่ห้าขณะที่คนอื่นๆรออยู่ที่ชั้นสี่ชายชราเชิญให้เขานั่งและเทชาต้อนรับท่านรู้จักข้าชิงสุยมองไปที่ชายชราด้วยรอยยิ้มข้าโชคดีที่เคยเห็นท่านครั้งหนึ่ง ชายชราตอบอย่างสุภาพชิงสุยเดาได้ทันทีมันต้องเป็นการต่อสู้กับนิกายพุทธองค์ทองคำ มิฉะนั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่ชายชราจะให้ความเคารพกับเขาเพียงแค่พบกันครั้งเดียวเท่านั้น เนื่องจากชายชราเคยเห็นเขามาก่อนจึงทำให้ปัญหาของเขาเบาบางลงไปมาก ทันใดนั้นติงไหหยางก็เข้ามาพร้อมกับหีบขนาดใหญ่ภายในมือของเขา เขาวางมันลงตรงหน้าชิงสุยท่าน ข้าซื้อสิ่งนี้มาจากคนเร่ขายของผู้หนึ่ง ท่านโปรดลองดูมัน ติงไหหยางกล่าวในขณะที่เขาเปิดหีบออก มือของเขาสั่นเพราะมันเกี่ยวพันถึงชีวิตและความตายของเขา ถ้าชิงสุยไม่พอใจมันก็จะเกิดภัยต่อตัวเขา หีบใบใหญ่ดูเรียบง่ายและปราศจากสิ่งใดตกแต่ง แต่มันก็แข็งแรงและหนักมากอย่างไรก็ตามบางสิ่งบางอย่างที่คุ้นเคยสะดุดเข้ากับตาของชิงสุยอย่างรวดเร็ว หลังจากหีบเปิดขึ้นก็พบเข้ากับภาพเขียนที่คุ้นเคย มันช่างคุ้นเคยมากอย่างแน่นอนตลอดเวลานี้เขาไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้สามารถใช้สำหรับอะไรได้บ้างเขาเป็นเจ้าของภาพเขียนจำนวนแปดภาพแล้วและตอนนี้เขาก็พบภาพเขียนอีกชิ้นหนึ่ง ถึงกระนั้นเขาก็มีความสุขกับเรื่องนี้ภาพโฉมงาม เขาไม่จำเป็นต้องเปิดให้แน่ใจเพราะว่าวัสดุที่ใช้ในการวาดภาพนั้นมีเอกลักษณ์มากดังนั้นเขาไม่จำเป็นต้องเปิดและมองไปที่มันเพื่อยืนยันว่ามันเป็นภาพโฉมงามภาพโฉมงามคนที่เก้าชิงสุยตัดสินใจที่จะไม่เปิดม้วนภาพ แต่เขามองไปที่สิ่งอื่นมีเพียงของอีกสองสิ่งเท่านั้นแต่ทั้งสองสิ่งนี้ทำให้ชิงสุยตื่นเต้นมากบางทีเขาควรจะบอกว่าของชิ้นหนึ่งทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นมากกลองสะบั้นสวรรค์ มันเป็นกลองขนาดเล็กที่สวยงามมีขนาดประมาณเท้าไม่มีอะไรที่ใกล้เคียงกับมันที่สามารถใช้ตีกลองได้มีร่องรอยของกลิ่นไออันอ้างว้างและโบราณในความประณีตของมัน อย่างไรก็ตามแม้จะไม่ค่อยมีร่องรอยของจิตแห่งปราณจากมันก็ตามชิงสุยยิ้มเขาคิดถึงหินสลักมังกรขดก่อนหน้านี้รวมถึงสิ่งของต่างๆเช่นตะเกียงร้อยวิญญาณและระฆังสถานจิตสิ่งของเหล่านี้ต้องได้รับการขัดเกลา เขาสงสัยว่าตัวเองต้องการจะเป็นนักฝึกสัตว์อสูรหรือไม่ในอนาคตหลังจากที่เขาได้เห็นทุกสิ่งเหล่านี้ สิ่งสุดท้ายที่เหลือคือแผ่นกระดาษเก่าๆและมันมีจิตแห่งปราณแฝงอยู่เขาเอื้อมมือออกไปหยิบมันขึ้นมามันเป็นเพียงที่เขาเห็นคำพูดบนมันผนึกสวรรค์เร้นลับส่วนที่สองของม้วนกระดาษ ชิงสุยขมวดคิ้วสิ่งนี้อาจเป็นผนึกสวรรค์เร้นลับส่วนที่สองของม้วนกระดาษ เขาพลิกมันเปิดออกเพื่อดูและพบว่านี่เป็นเคล็ดวิชาการต่อสู้ผนึกสวรรค์เร้นลับส่วนที่สองของม้วนกระดาษเขาต้องค้นหาผนึกสวรรค์เร้นลับส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สามของม้วนกระดาษก่อนที่เขาจะทำการฝึกฝนมันได้ ชิงสุยอ่านคำอธิบายด้านล่างต่อแต่มันก็ยากที่จะเข้าใจท่าน ได้โปรดดูนี่สิติงไห่หยางไม่มั่นใจเมื่อเห็นชิงสุยมองสิ่งของเหล่านั้นทั้งหมดด้วยใบหน้าที่สงบนิ่งเป็นเพราะเขาไม่รู้คุณค่าของสิ่งทั้งหมดเหล่านี้เขารู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดเป็นชิ้นส่วนม้วนกระดาษ แต่มันก็ช่างน่าเสียดายที่มันยังไม่สามารถใช้สำหรับฝึกฝนได้ ส่วนของกลองใบเล็กก็ไม่สามารถตีให้เกิดเสียงใดๆได้และไม่สามารถทำลายได้ไม่ว่าจะโดนอะไร ในทางตรงกันข้ามเขาเคยเห็นภายในภาพเขียนนั้นมาก่อนแล้ว หญิงในภาพเขียนนั้นงดงามยิ่งนักตอนแรกเขาลังเลที่จะเอามันออกมาแต่เขาก็เผลอพูดพล่ามเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนที่พวกเขาอยู่ที่ชั้นล่างดังนั้นเขาจึงต้องเอามันออกมาเพื่อประโยชน์ในชีวิตของเขา ภาพเขียนนั้นเป็นของที่มีค่าที่สุดต่อจิตใจเขาถ้าไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวพันถึงชีวิตเขาก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่องภาพเขียนนี้น่าพึงพอใจ รู้สึกราวกับว่าคำพูดของชิงสุยได้ยกก้อนหินก้อนใหญ่ออกจากหัวใจของติงหายหยางในเวลาเดียวกันชายชรายังนำสินค้ามาอีก สองถึงสาม รายการมีทั้งคู่หยกราชสีห์ที่เต็มไปด้วยจิตแห่งปราณ นอกจากนี้ยังมีจี้หยกซึ่งเขารู้สึกได้ถึงไอเย็นๆด้วยการสัมผัสเพียงเล็กน้อยมันมีผลเล็กน้อยในการส่งเสริมพลังวิญญาณและอาจเพิ่มความเร็วในการฟื้นฟูพลังวิญญาณได้เล็กน้อยชิงสุยสนใจเรื่องนี้มาก นอกจากนี้ยังมีของอีกหลายชิ้นแต่ชิงสุยไม่สนใจพวกมันอย่างไรก็ตามตระกูลของเขาอาจต้องการพวกมันบางส่วนผู้อาวุโส ถ้าท่านไม่สะดวกใจที่จะมอบสิ่งเหล่านี้ข้าก็จะไม่บังคับท่านถ้าท่านสามารถให้ได้ข้าก็จะซื้อพวกมันเสนอราคามาให้ข้าชิงสุยกล่าวด้วยรอยยิ้มท่านอย่าได้ล้อเล่นท่าน ถ้าท่านชอบมันข้าก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีราคาแพงมากนักชายชราบอกกับเขาด้วยรอยยิ้มชิงสุยหัวเราะจริงๆแล้วชายชราหวังว่าชิงสุยจะเป็นหนี้บุญคุณเขาบางทีหากไม่ได้รับการสนับสนุน อย่างน้อยก็พอจะได้ใกล้ชิดกับเขามากขึ้นและเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของพวกเขาเพื่อที่ว่าถ้ามีบางสิ่งเกิดขึ้นในอนาคตบางทีชิงสุยอาจยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ห้าห้า นี่สำหรับท่านดูว่าท่านพอใจกับมันหรือไม่ชิงสุยหยิบขวดเม็ดยาพลังพยัคฆ์ออกมาพร้อมกับขวดยาฟื้นกายาและวางมันไว้บนโต๊ะท่าน ข้าบอกแล้วว่าของพวกนี้เป็นของขวัญท่านไม่พอใจกับของที่ข้าให้หรือชิงสุยยิ้มเมื่อถามข้ามิกล้าชายชรารีบหยิบมันขึ้นมาชิงสุยเก็บสิ่งของทั้งหมดไว้ในดินแดนหยกยุพราชอมตะแล้วลุกขึ้นยืน ข้าจะยังอยู่ในเมืองวายุนภาข้าจะไม่ปล่อยให้ใครมารังเกียจคนของเมืองวายุนภาแต่ข้าไม่อยากเห็นคนใดของพวกท่านไปรังแกคนที่อ่อนแอกว่าเช่นกันหลังจากจบประโยคของเขาร่างของชิงสุยก็หายไปทางบันไดในทันที เมื่อชิงสุยจากไปชายชราก็นั่งลงบนเก้าอี้ หลังของเขาชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นเยียบอยู่นานแล้ว จากนั้นเขาก็หยิบขวดลายครามทั้งสองออกมา มือของเขาสั่นเมื่อเขาเห็นยาสมุนไพรในขวดลายคราม มันคุ้มค่าและมีราคาแพงกว่าของสองสามสิ่งก่อนหน้านี้ ชิงสุยไม่ได้คิดถึงเรื่องของตระกูลไทอีกต่อไป เขารู้ว่าชายชราจากตระกูลติงจะจัดการเรื่องนี้เอง เขาจะไปเมืองหิมะนิรันดร์ในวันพรุ่งนี้ ถึงเวลาที่เขาจะไปเยี่ยมหายตงชิงเพื่อดูว่าเธอกำลังทำอะไรเมื่อไม่นานมานี้ ความเร็วในการฝึกตนของเธอนั้นไม่สามารถอธิบายได้ ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีปัญหาอะไรในการบรรลุถึงระดับปราณจักรพรรดิ เขาไม่แน่ใจว่าพลังของหายตงชิงในปัจจุบันเป็นอย่างไร มันมากหรือว่าน้อยกว่าเขาหลังจากที่เขากลับไปเหล่าหญิงสาวก็ถามถึงสถานการณ์ต่างๆและชิงสุยก็ได้บอกไปว่าเกิดอะไรขึ้น เรื่องเช่นนี้ไม่มีอะไรให้เหล่าหญิงสาวติดใจอีกต่อไป ความตายไม่เพียงพอสำหรับคนที่ไร้ศีลธรรมเช่นไทคังเหยียน ชิงสุยให้จี้หยกกับหลวนหลวนและแจกจ่ายสิ่งของอื่นๆให้กับเหล่าหญิงสาวและเด็กๆทุกคนได้รับส่วนแบ่งของตนเองโดยเฉพาะเด็กๆเขากินอาหารมื้อเย็นก่อนและจากนั้นเขาก็เข้าไปในดินแดนหยกยุพราชอมตะชิงสุยหยิบหินสลักมังกรขดแล้วตรวจสอบดูอีกครั้งครู่หนึ่ง จากนั้นเขาก็ใช้ลมปราณแห่งเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลและพยายามขัดเกล่ามัน เมื่อลมปราณแห่งเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลได้รับการถ่ายเทศเข้าไปในนั้นโดยไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆชิงสุยก็รู้สึกปิติยินดี อันที่จริงแล้วหินสลักมังกรขดเป็นสิ่งที่คล้ายคลึงกับตะเกียงร้อยวิญญาณ มันสามารถเพิ่มพลังให้กับสัตว์อสูรในการต้านทานการโจมตี นอกจากนี้มันยังหมายถึงพลังป้องกันของสัตว์อสูรที่เพิ่มขึ้น ตะเกียงร้อยวิญญาณเพิ่มพลังเบญจธาตุของสัตว์อสูรในด้านของการโจมตี ต้านทานพลังวิญญาณส่วนหินสลักมังกรขดนั้นเพิ่มความต้านทานต่อการโจมตีทางกายภาพซึ่งเป็นด้านป้องกัน ภายในเวลาอันรวดเร็วเขาได้ขัดเกล่าหินสลักมังกรขดจนเสร็จ ชิงสุยมีความสุขมากกับหินสลักมังกรขด หลังจากที่เขาวางมันลงเขาก็หยิบกลองสะบั้นสวรรค์ขึ้นมา ก่อนหน้านี้ร่องรอยของจิตแห่งปราณปรากฏตัวอยู่รอบหินสลักมังกรขดแต่หลังจากที่ได้รับการขัดเกล่าแล้ว สมบัติอันล้ำค่าชนิดนี้ก็มีประโยชน์อย่างแท้จริงสำหรับเขา เขาไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะใช้มันอย่างไร เขาควรจะเก็บมันไว้หรือไม่ มันจะไม่มีประโยชน์ถ้าเขาเก็บไว้ในถุงแพรมิติ อย่างไรก็ตามเขาสามารถใช้มันได้ถ้าเขาเก็บมันไว้ในดินแดนหยกยุพราชอมตะ นับตั้งแต่ที่เขาเป็นเจ้าของดินแดนหยกยุพราชอมตะ ชะตาชีวิตของเขาก็ค่อยๆเริ่มเอนเอียงไป อาจกล่าวได้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเป็นในวันนี้หากปราศจากดินแดนหยกยุพราชอมตะ นี่เป็นเรื่องบังเอิญแบบไร้เหตุผล บางทีนี่อาจเป็นความบิดเบี้ยวที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ของชะตาชีวิตบางอย่างที่ลึกซึ้ง นี่คือสิ่งที่เรียกว่าชะตาชีวิตอันลึกลับภายในความลึกลับชิงสุยไม่สามารถบอกได้ว่ากลองสะบั้นสวรรค์สร้างมาเพื่ออะไร มันมีขนาดเท่ากับเท้าแต่มันมีน้ำหนักประมาณสามร้อยจินเขาตีกลองเบาๆด้วยมือ แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงใดๆออกมาจากกลอง มันเหมือนกับว่าเขาตีลงไปบนหิน เขารู้สึกวิตกเล็กน้อย เขาขัดเกล่ามันสักครู่เมื่อลมปราณแห่งเคล็ดเสริมกายาบรรพการเชื่อมต่อกับกลองสะบั้นสวรรค์ได้สำเร็จ เขาก็เปล่งเสียงคำรามออกมาอย่างมีความสุขตราบเท่าที่หินสลักมังกรขดและกลองสะบั้นสวรรค์ได้รับการขัดเกลาจนถึงระดับเดียวกับตะเกียงร้อยวิญญาณ ความแข็งแกร่งโดยรวมของสัตว์อสูรก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณเท่าตัว นั่นหมายความว่ามังกรอัยราเกล็ดทองคำ แมงมุมอสูรห้าเสียนและสัตว์อสูรส่วนที่เหลือก็จะมีพลังมากขึ้น มันจะดีมากถ้าเขามีสมบัติอื่นๆที่ช่วยเพิ่มความรวดเร็ว แต่สำหรับตอนนี้เขารู้สึกพึงพอใจแล้ว เมื่อเขาเสร็จสิ้นการขัดเกลาสิ่งของทั้งสองนี้แล้ว เขาก็ขยับความสนใจไปที่ภาพเขียนที่คุ้นเคย เขายังคงอยากรู้อยากเห็นเช่นเดิม ใครกันที่เป็นหญิงภายในภาพโฉมงามคนที่เก้า เธอเป็นคนที่เขารู้จักหรือไม่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ